โอเคเข้ามาอยู่ในเกมเอ้ย ตัวเกมเปลี่ยนอะไรไปบ้างมา อัปเดตมีอะไรบ้าง เฮ้ยเป็นชุดเสือ โอเคค่อยเข้ามาดูต่อ เปลี่ยนอะไรบ้าง ล็อบบี้นี่เปลี่ยนไหมอ่ะ ดูที่ตั้งค่าดิ เฮ้ยตั้งค่า ฮะ มันเลื่อนได้สุดไหมเนี่ย เฮ้ยมันเลื่อนได้ เฮ้ยไป200เลย200ดูดิ ลองเล่นดูอันนี้ก็ปรับมั่วๆไปก่อน ปรับมั่วๆก่อนเนาะ ค่อยเล่นสไนเยอะไป ปรับมั่วๆก่อน ค่อยว่ากัน เฮ้ยมีควบคุมพาหนะด้วย รู้สึกว่า ไม่เคยเห็นที่ เฮ้ย ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ แล้วนี่อะไรอ่ะผู้พิชิตมังกร อ๋อ ลองดูดิมันคืออะไร แต่ชั้นโลกยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะ สุ่มทีมมากันทั้งนั้นอ่ะ ไปดูกันในเกม โอเคมาใช้โคโน่ไปเกมหลุดด้วย ไปดูในเกมไป ทะเลทราย เอ๊ะอะไรคนข้อมูล เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้เพื่อนได้หรอ อ๋อมันกดตรงนี้แล้วแอดเพื่อนได้แล้ว ถือว่าดีนะ เดี๋ยวมันคมหน่อย โทรศัพท์ร้อนอัดเลย ง่วงนอนด้วย ไป เข้าเกมกันไป ถ้าแอดเพื่อนในตรงนี้หมดสัก50คนแล้วผูกมิตรไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ผูกมิตรได้ 50 คน
สู้อย่างมีสไตล์
เออฮะได้ดิ เดี๋ยวเสียงอะไร เฮ้ย มังกร ได้ไงอ่ะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไปที่ตู้ขวดมัน อยากได้มังกรเลย
Hot drop. Stay alert.
อย่างแรกวิ่งเก็บเหรียญ แตกสองสิ่ง ลืมไปไม่ได้ใจนู่ เก็บไปผมไม่ได้ใช้นู่ วิ่งมาอย่างเท่เอสเคเกิดโคโน่ เห็นสภาพตัวเองยิ่งท้อเลยอะ วิ่งมาอย่างเท่เปิดโคโน่จัดเลย ท้อเลย วิ่งมาอย่างเท่เปิดโคโน่ โอ้โห ทัศยะมันต้องวิ่งมาเปิดทัศยะนี่วิ่งมาเปิดโคโน่เลย ถ้ามันไม่เห็นด้วยนะมันเล่น เฮ้ยมีคนขึ้นรองเท้า ไม่มีกระสุนซองเลย เย็นไว้เพื่อน เย็นไว้ก่อน เรากำลังจะไปช่วย ไม่ดีดเราไหม เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนซองมันเนี่ย เรา ฟาร์ม บินก่อนเลยฟาร์มก่อน เฮ้ย เฮ้ย เม็ดเดียวเลยเหรอ ดาว ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนมาชุบดิ เผื่อได้หัวร่วงคน ทำอะไรไว้แค่นั้นแหละ ลวงนะ ทีมผมเขาสามัคคีไง ทีมเริ่มเล่นได้แล้วเนี่ย ทีมเขาสามัคคีไง นี่ไงโดดลงมา โดดปองแปงเลย ขอของกันนั่น
Go for the arsenal.
เนี่ยโดดมาด้านหน้าเลยเนี่ย โอ้ยไอ้วอลตั้งมาดิ
Capturing the revival point.
เกือบตายอ่ะดีนะเมื่อกี้ ถ้ายิง2 เมตรไม่ร่วงเมื่อกี้เราร่วงเลย เพราะว่าตั้งไม่ติด แบตเหลือ7ละรีบเล่นดีกว่า วงยังบีบไม่ถึงไหน แบตอึดไว้แบตอึดไว้ก่อน แข็งใจไว้ เหลือ6แล้วเว้ยบอกแข็งใจไม่ใช่ใจอ่อน
Skill on cooldown.
ไปให้ไวเลยนะให้ไวเลย ให้ไวเลยนะ แบต ไม่มีโขบเลย อ้าวเจอกอ3หายอยู่เมื่อกี้ บวกกันโนเนียเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่มีเหรียญ เกือบลืมดู ไม่อยู่ไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ย เกือบแล้ว โหแม่งเอ้ยไม่ทันงานตอนนี้
Need money for items.
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลย แบตเหลือ4ด้วย กดดันจัดตอนนี้ แบตก็จะหมด ยิงมันไม่ได้ อะไรเนี่ยอย่ากดดันอะไรขนาดนั้น แบตเหลือ3แล้วโอ้โห ให้ไวเลย ไปช่วยไวเลยตอนนี้
Capturing the revival point.
ตี้ นี่ตี้นี้ที่ยิงผม ประเด็นคือเก็บเหรียญด่วน ไม่มีเหรียญเลยเอาจริงป่ะ แบตเหลือ2จริงๆป่ะต้องชาร์จ ไปหนึ่งนะ นั่นมาจริงด้วย โอ้ยเกือบแล้วผม ถ้ามาสักซองชาร์จได้เมื่อกี้โหเกือบพูดไม่ชัดนะ มันเอ๋อมากเลยตอนเนี้ย แบตเหลือ2ด้วยไม่ใช่เลย แย่แล้วชุบได้คนเดียว แต่วงแรงมากเลยตอนเนี้ย วงแรงไม่แรงไม่รู้อะชุบเพื่อนก่อน เฮ้ย อย่าหลุดดิ แข็งใจไปเลย อย่าหลุด ยังไงก็ได้ตอนนี้อย่าหลุด ไป มีรถอยู่ไหม จะวิ่งหรืออันนี้ดีวะ ขับรถไปก่อนก็ได้ ไปขี่สอบแล้วเนาะ โหย เต็มหน้าวงเลย วิ่งดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ <coughs> เขินเลย วงอย่างไกล แบตก็เหลือ2มันเสียวๆนะเล่นตั้งค่าทีเดียว200รวด ตั้งค่าใหม่อ่ะ ไปเพื่อนมา ทะลุเมตรไปเลยโอ้ยลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ย สงสัยบั๊ก วงก็ยังอยากกินตับอยู่เลย เราพื้นที่ก่อน เหรียญ เลือดไม่เต็มทีต้องหาที่เติมก่อน แบต2เล่นแล้วแบต มันจะมีเสียงตื้อๆๆเวลาชาร์จแบตเล่นอะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
มาเดี๋ยว ใจเย็นนะลูกพี่ อุ้ย โหแม่งไม่ได้อะ ฝ่าไม้มันดักยิงแล้วยอมเขายอมเขา งั้นแค่นี้ก็บุญละ ไป